เก็บดอกแคไปลวกกินกับผักกันนะ ลวกกินกับไอ้แจ่ว หมากใหญ่โพด โอเค เก็บดอกแคไปกินกับแจ่วยามเช้า ได้ดอกแคมาแล้ว เราก็มาล้างก่อนเนาะ มาล้างทำความสะอาด หลายกันเด้ ล้างทำความสะอาด ต้ม ต้มกินกับแจ่วนะ ยาบำรุง ยาระบาย ชั้นดี หากินยาก
เข้ามาอยู่ในกรุงเทพฯเบิดพี่น้องเอ้ย ต้นหมอกต้นไม้ ต้นหญ้า ต้นแนวอยู่แนวกินก็ได้ อยู่บ้านเฮาโละ พากันโละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิด ต้นแคนี่ก็ โอ้ย หลายขนาดเด้ครับในกรุงเทพฯ อันนี้ถั่วฟ้าครับ มาเก็บเอาถั่วฟ้าไปลวก ไปต้มละ ต้มกินกับแจ่วคือกัน พาเข้าสวน สวนข้างบ้านเนี่ยนะครับ ปลูกไว้ อยากหยังก็ปลูกไว้เนาะ มีเบิด หมากหยอกหมากงอ ถั่วฟ้า ตะไคร้ หัวสิงไคนะครับ แล้วหดน้ำสวนถ่า ซ้ำต้มผักต้มหยัง ซ้ำมันสุกอะนะ พามาหดน้ำสวนถ่า ฝนก็บ่ตกมา หน้าฝนก็ได้ จักเป็นจั่งใด มันคือมิดแท้ ต้นบักหุ่งนะครับนี่ ติดหมากแล้ว ถืกฝนนี่ติดหมากครับ โอ้ งามๆ นึกว่าต้นบักหุ่งผู้ ว่าสิได้ตัดถิ่ม บ่ได้ตัดดอก ต้นพริกปลูกไว้ ต้นหนึ่งมีหมากแล้วได้ออกหมากนะ <laughs> ต้นหนึ่งใบกูดเบิด บ่ได้มาหดน้ำช่วงอาทิตย์ก่อน